โหแรงเบเกอร์สามชิ้นนะ เอต้าเขามีตัดเลือดนะผม ทางล้างหน่อยครับ มีด้าสะบัดบ๊อบ มาโดด ปึ๊บ แตกอีกหนึ่งบ้านนะผม เจอท็อปสี่ทีมเลยนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม
Aim.
เปิดมาก็ ไอเทมสองชิ้นนะ
I am I am the Ghost Walker.
สมุดเขียวซะด้วยนะผม
You.
As as swift as the wind, as gentle as the forest.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BRR Gamer ครับ มาพบกันอีกเช่นเคยครับผม ในเกม อาร์ วี Mode Carano นะ วันนี้จะมาจัดครับผม
I'll let my fist do the talking.
The door to the door.
A.
สี่ element นะผม
What what is my target?
My time to shine.
สี่ element สาม demon hunter ครับผม แล้วก็สาม demon ครับ เป็นสิบตัวพอดีนะผม ตัวละครที่เราจะใช้นะผมสี่ element นะผม ส่วน นาเตะสองดาว
I'll let my fist do the talking.
นะครับ สบายแล้วครับตอนนี้ ฟลอเรนติโนไปนะครับ
My time to shine.
อืม อืมกิลเดอร์เขาสองดาวนะผม ตัวอันตรายคืออิกนิสนะ บ้าแล้วนะครับ อิกนิสโอ้โหไฮยาเตะรูดไปไหนครับผม หยาบแล้ว โอ้โห ยืนนิ่งครับ เรียบร้อย อิกนิสตัวแสบ โอ้โห ลืมกด ลืมกดวีร่านะผม
You ready for this?
อืม ตัวละครที่เราจะใช้ผมย้ำใหม่นะผม ช้างครับ แอสเซนก้าครับผม ลัมเบอร์นะผม ซิลนะผม เป็นสี่ตัวนะครับ สาม Demon Hunter ครับผม มีเออร์เรอร์แวนนะผม ริกเตอร์นะผม เจ็ดตัวนะผม อีกสามตัวนะครับ มา มาหลอดวีร่าผมเป็นสิบตัวพอดีครับ ถ้าได้แหวนก็จะต้องเป็นเทนหรือวีร่านะผม ช้างมานะครับ ต้องล็อกแล้วนะครับ
Who wants to play? Do you need a friend?
ใช้เป็นอลิสนะผม ยืนแทงได้นะครับ แพ้ไปหนึ่งตานะผม เจออีกนิดตัวแสบครับ ลงเล็บนะผม ลงเล็บแบบนี้ ยอนชอบครับ การจะเล่นยอนได้นะผม ต้องได้หินเดมอนนะครับ ไม่พอนะผมหินเดมอน ได้หินเดมอนด้วยแล้วก็แหวนด้วยนะผม หรือไม่ก็ต้องได้เป็นหินเซนกับแหวนนะครับ ถึงจะเล่นย้อนได้นะผม ยากนะครับ <coughs> จะไหวไหมครับผม เรามีไฮยาเตะนะครับ แต่ว่าเฟรนเจโนมาแล้วนะครับ โดนแทงครับ รูดไป รูดไป โอ้โห ไหวไหมเฟรนเจโน ไม่เป็นไรครับ อุตส่าห์ชนะมาต่อเนื่องนะผม แพ้อีกแล้ว <coughs> โอ้ไอเทมนะผม แรงเบเกอร์ก็น่าสนนะ เลือกไม่ถูกเลยนะผม
The sun. The thrill of battle is all I have left.
ไม่ได้ใช้ย้อนนะผม
I feel alive.
Ah.
โอ้โหทีมนี้ครับพลังงานมาเต็มเปี่ยมเลยนะครับพร้อมตัดเลือดด้วยนะครับ ไฮเตะรูดไหวไหมครับรูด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  รูดไปครับ รูด รูดอืม
I'll let my fists do the talking.
สี่ element สาม demon hunter แล้วก็สาม demon นะผมช้างอีกหนึ่งตัวนะครับ
I am the Ghost Walker.
วีร่ามานะครับ
No matter how strong the wind, I will not be blown away.
กดผิดนะผมกดเกินนะครับอืม
Huh? Someone help me with this wind!
แรงเบเกอร์ก็น่าสนนะผม พลังงานก็น่าสนนะ <coughs> สลับใครมาครับฟินิกซ์ครับ แทง ย้อนอีกแล้วนะครับย้อนตัวแสบครับ เฟรนโน่แทงก่อน โดดไป เรียบร้อยเอ้าย้อนติดเคียวนะครับอืม ไอเทมมาดีนะผมไอเทมมาเราได้แล้วนะครับ วีร่ามานะครับ ลงสีซับได้แล้วนะผม
Magic pervades. Water is the origin of all life.
This is the source of all power.
อืม จัดไปก่อนสี่ซับนะผม
The door to another dimension opens now!
เฟรนโน่ไหวไหม ย้อนมีกรงเล็บเป็นงั้นเหรอครับ
I am the Ghost Walker.
เฟรนโน่สองดาวนะผมเอ็นสองดาวครับ แจ่มจัดนะผมตอนนี้ <coughs> element เราไม่ออกแล้วนะผม ขาดสามตัวนะครับ element Demon Hunter ขาดแวนกับดิเตอร์นะผม Demon ก็ขาด ม้ามาหลอดนะ อืม
The future of Mist Island is in my hands.
Do you feel? Hmm, the fragrance of romance is truly intoxicating.
ให้อลิสไปครับ จัดไปครับผมสามนอร์แมนสี่ซัพพอร์ตนะผม ใช้แบกอนได้นะผมฟลเรนติโนเราสองดาวแล้วนะ เปลี่ยนพลังงานเอามา ให้อลิสนะผม แล้วก็ให้มงกุฎฟลเรนติโนไปนะครับ เพิ่มความแรงด้วยนะครับ ฟลเรนติโนสองดาวนั่นแหละครับฟลเรนติโน เจอไฮเตะรูดนะผม เรียบร้อยครับผมจบที่สองไปได้นะครับ <coughs> แหลงเบเกอร์หนึ่งชิ้นนะผม ให้อลิสไปนะครับ <laughs> แวนมาครับ
สุภาพบุรุษที่ดีต้องมีปืนที่เยี่ยม
Ah.
อืม เพื่อนโจมายืนค้ำก่อนนะผม
Shall I compare thee to a summer's day?
อืม เฟรนติโนสองตัวนะครับ โอ้โหเปต้าเป่าครับผม อืมไฮเตะทำอะไรครับผมอือรูดผิดนะ เกือบแย่เหมือนกันนะผม ลัมเบอร์นะผมแวนในหนึ่งตัวนะครับ อืมอืม ฟลอเรนติโนเราใช้แค่นั้นก็พอนะผม
ได้เวลาของสุภาพบุรุษที่ดีต้องมีปืนที่เยี่ยมยอด
ให้แวนไปนะครับ อืม ฟลอเรนติโนพร้อมมงกุฎนะผม อือหือเอานาคอสมา เล่นเราซะแล้วนะครับ ฟลอเรนติโนแทง นาคอตายครับผมเรียบร้อยบริโนมีมงกุฎนะครับเรียบร้อย ซิลอีกหนึ่งตัวนะผม ตัวละครตอนนี้เต็มนะครับ อือหือ งานหยาบแล้วนะผม มาเคลื่อนไปผิดอ่ะนะ เหลือไฮเตะครับโดนรูดอยู่ครับ รูดรูด รูดกลับครับ หยาบเลยนะผม เออ ชนะมาได้ดีนะผม ดันไปเอาไฮเตะขึ้นไปซะงั้นนะครับ อืม <coughs> ช้างครับผม ขาดหนึ่งตัวนะครับ ขาดเอเซนก้านะผม ขาดริกเตอร์นะครับ ขาดม้ากับมาลอดโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห my god กรงเล็บนะครับ เฮ้ย เอายอนมาก่อนได้ไหมนะครับ
The sun shall vanquish darkness.
ให้ขี่ไป ขออาริสยืนนะผม
The sun shall vanquish darkness.
กรงเล็บให้ยอนนะผม แบบนี้ได้ไหม อืม สอง สลับนะ คิวเลนมานะผม ยอนครับ โอ้โหเฟรนติโนไหวไหมครับหนึ่ง ขีตืบ หนึ่งสามครับเฟรนติโน น่าจะไหวครับผมมีมงกุฎนะครับแทง เรียบร้อย ขาดเอเซนก้าหนึ่งตัวนะผมจะครบสี่ element นะครับ พลังงานไปนะผม
Light is fleeting.
หมามาแล้วนะครับ
Grow strong. Victory means truth.
สมุดเขียวนะผม หายาเตะครับผมหมดประโยชน์นะครับ
ได้เวลาของวาลไฮแล้ว
อืม อืมแอสเซนก้ามานะผมไม่เห็นนะเมื่อกี้ ขาดมาหลอดนะผมตอนนี้ <coughs> มาติดขวานะ เรียบร้อยลบไปยี่สิบนะผม มาดีแล้วครับตอนนี้ ขาดริกเตอร์มาหลอดนะผม โหริกเตอร์ก็ มานะครับ
Don't worry, I won't bite.
จัดไปนะผม
The time has come. Death.
สี่ element นะครับ
I will be your eternal torment.
เอามาออกให้ เออร์เรอร์ไปนะผม เฮ้ย จากมาให้ริกเตอร์นะครับ ให้มานะผม อืม รอ อัพขึ้นเลเวลเก้านะผม ออกมาเราตายแล้วนะครับ เจอเพต้าต่อนะผม เอา เพต้าโดนอะไรนะครับ
Don't worry, I won't bite.
เผื่อได้แหวนนะผม พลังงานเอาให้ แอสเซนก้าหรือช้างนะผม อืม มาดีครับ ตืบ ทีมนี้น่าจะแตกครับผม อิช มาดีนะครับ มาเรายังมีกรอเกิดนะผม โดด โอ้โห เสมอครับ ไม่แตกครับผม อืม วีร่าสองดาวนะผม
The drought.
มาหลอดไม่ออกนะครับ <coughs> ดิกเตอร์ตีหนึ่งทีแล้วได้ skill นะผม มาเราต้องการเคียวนะผม ตัดเลือดนะครับ รอแค่มาหลอดกับ ดาซี่มานะผมตอนนี้ จะครบ combo นะผม อัพมาเลยนะผมตอนนี้ มาหลอดมานะครับ
There are four hundred forty-four ways to skin a man. Speak my truth.
จะหนีไปไหน
ดาซี่นะผม ลงวีร่าไปก่อนนะครับ เงินไม่พอนะผม อื
Go on,
ม
amuse me.
เสียดายครับ บัตรอัพดาว เมื่อกี้เรากดข้ามไปเยอะเลยนะผม เธอหน้าลงได้นะผม ครบ combo นะครับ สี่ element สาม demon กับสาม demon hunter นะผม เซนก้าปาซ้ายหน่อยครับ เรียบร้อย แตกเลยไหมครับ ยี่สิบแปดครับ ซื้อไว้เลยนะผม จะได้ลงตัวได้นะครับ แล้วก็รอแหวนครับผม เอาลิเลน่าลงนะครับ โหดทอยกับตัดเลือดนะผม ตัดเลือดนะครับ สลับตัวครับผม เอามาหลอดลงครับ ปื๊บ
Aim.
ปื๊บ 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 ครบคอมโบนะผมตอนนี้
How shall you please me?
ตัดเลือดให้วีร่านะผม พลังงานให้วีร่านะครับ คอมโบครบแล้วนะผมตอนนี้ครับ แต่ว่ามาหลอดเรายังไม่เต็มนะ วีด้า มาโดดหน่อยปื๊บ แตกครับผม บ้านนี้น่าจะแตกครับ เรียบร้อยครับผมกำจัดไปได้อีกหนึ่งบ้านนะครับ <coughs> ถ้าได้แหวนคือแจ่มจัดเลยนะผม ดูแล้วนะครับน่าจะติดหนึ่งในสี่แล้วผมได้ลงคลิปสักทีนะครับ
Light is fleeting.
บัตรอัพดาวเรายังไม่ได้ใช้นะครับ ถึงว่านะผม
Let there be light. Battle is life.
อืมให้ช้างดีกว่านะผมว่า แล้วก็ให้ริกเตอร์ จะอัพ อัพอะไรดีนะผมมาหลอดหรือว่าม้าดีนะ ผมอัพม้าไปก่อนเลยนะผม ม้าหลอดเราเอาไปยืนค้ำนะครับโอ้โหแรงเบเกอร์สามชิ้นนะครับ เพต้าเขามีตัดเลือดนะผม ช้างล้างหน่อยครับ มีด้าสะบัดบ๊อบ มาโดด ปื๊บ แตกอีกหนึ่งบ้านนะผม
The door to another dimension opens.
โอ้โหเจอยอนซอยนะครับ
Now!
ทีมนี้แครี่นะผมหยาบเลยนะครับทีมนี้
Battle is life.
ตบตัวสำรองเราไปได้นะครับ
The door to another battle is life.
เทนไม่ได้ใช้นะครับ
I rule over all the magic there
ลัมเบอร์ครับผม
Grow up, grow strong.
หยาบเลยนะผมดูแล้วนะครับ อืม เมื่อกี้เขาตบเราได้นะครับโอ้โห ริกเตอร์โดน stun นะครับ เรียบร้อยแล้วครับม้าเราโดนแล้วนะครับ เจอหก carry ครับตัวแสบ ฟูแล้วด้วยนะผม หก carry full combo นะครับ เทลก็ full มาก็ใช้ได้นะครับ หยาบแล้วตอนนี้
Grow up, grow strong.
ถ้าได้แหวนก็ไม่แน่นะผม ผมจะเอาแอสซันก้านะผมเป็นตัวปลาทรายนะ ขอแหวนนะผม ถ้าใบโดนตัวสำคัญได้ก็อาจจะมีสิทธิชนะนะผม
Aim.
อือหือไม่ได้นะผมแหวน อืม
Speak my truth.
What is my
ไม่ได้แหวนแล้วนะ
I'll let Let there be light.
ดิกเตอร์เหมือนเดิมนะผม ไม่มีทรอยนะ โอ้โห สู้ไม่ได้นะผม สี่ element นะผม เจอ carry ซอยยับ
Do you feel
ช้างอีกหนึ่งตัวนะผม
Speak my true name. I dare you.
เหลือเจ็ดแต้มนะ มีทรอยนะผม แต่ไม่รู้ว่าจะพอไหมนะ
I'm crazy.
It eat or get eaten.
มาหลอดนะผม แบบนี้เลยนะ อืมซื้อมาหลอดไม่ทันนะ ถึงน่าจะสู้ไม่ได้นะผมว่าต่อให้ม้ายืน ก็จะโดนเทลสตันนะ เรียบร้อยครับผม จบที่สองแบบเกือบจะสวยงาม อืม ยังดีครับผม อย่างน้อยก็ได้คลิปนะผม สี่ element สาม demon สาม demon hunter นะผม ที่หนึ่งครับผมสุดจัดนะหก carry ขอบคุณทุกการรับชมครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ สี่ element สาม demon สาม demon hunter นะผม เกือบจะสวยงามครับ ตึงจัด